มีคนจะมาช่วยเทลหรือเปล่า อ้าว มีซะด้วยอุ๊ยไม่มีเพื่อนช่วย ทำไงดี ทำไงดี ผมใส่ จังหวะนี้ผมใส่ ปับ เรียบร้อยแล้วแตกนะผม อ้าว ไอ้นี่ยืนนิ่ง ไอ้นี่ยืนนิ่ง มาดิ ผมตาม ผมตามสุด เฮ้ย อ้าว เฮ้ย ผมเดินทะลุป่า ผมเดินทะลุป่า มาแล้วครับผมเฮ้ยหน้าหน้าคอสอยู่นี่เหรอน้อง มาดิ เรียบร้อยฮะ เวทผมหมอ shutdown ไว้ดีน้อง ปับ ปับ เรียบร้อย อุ้ย เพื่อนเราตาย เราต้องถอยแล้ว มา มาหลอด ช่วยเพื่อนก่อน ไปไหนน้อง โอ้โห มาหลอดเอาฟิกมา ปาติโท ปาติโทโทถัง มาสิ มาสิ มาหลอด มาสิ มาสิ รอ skill ulti อยู่ รอ skill ulti อยู่ ถ้ามีนี่หัวแบะไปนานแล้วน้อง
Rolling up the payroll. Really buy my Gouda a lot, a lot. Wow. Big butt hump, shot for shot. If you wanna scrap, pull up, pull up, baby. Egg roll, rolling up the payroll.
โอเคครับผมก็ขอกราบสวีดัสสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านกันด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Taryn Channel นะครับผม โอเคครับผมก่อนที่จะไปรับชมนะเพื่อนๆก็อย่าลืมฝากกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะเพื่อนส่วนเซตไอเทมเนี่ยครับเราก็จะออกมาประมาณนี้เลยนะเพื่อนๆ เออซึ่งบอกได้เลยว่าเนี่ยเพิ่งจะ re-rank ไปนะบอกได้เลยว่าแบบโคตรเดือดโคตรตึงนะผมผมไปเล่นมาหลายตาแล้วแม่งโคตรตึงจริงเพื่อนๆนะหลัง re-rank นะ เออแบบ re-rank ได้ สักอาทิตย์สองอาทิตย์อะ ตึงตึงจัดเลยอะโคตรตึงเพื่อนๆมาผมเดี๋ยวเราจะไปฟาร์มกันก่อนเลยครับผมเดี๋ยวเราจะมาเล่น Zanis กันนะตอนนี้มาครับผมตอนนี้เราก็ฟาร์มเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราจะรอดักนะผมผมไม่สามารถที่จะแบบ โผล่ไปโบบาโบบาได้นะผม มีคนจะมาช่วยเทลหรือเปล่าอ้าวมีซะด้วยอุ๊ยไม่มีเพื่อนช่วยทำไงดีทำไงดีผมใส่จังหวะนี้ผมใส่ปับเรียบร้อยแล้วแตกนะผมอ้าวไอ้นี่ยืนนิ่งไอ้นี่ยืนนิ่งมาดิผมตามผมตามสุด ปับปับ ปับปับอือหือเอ้าโดนลาดเฉย ไม่เป็นไรครับผมถือว่าเพื่อนๆช่วยกันมาเดี๋ยวเราไปตีมังกรกันเลยดีกว่า โอ้ตีโคตรไวอ่ะสำหรับ Zanis นะผม แบบอื้อหือแป๊บเดียวได้แหละ นะ ไปไปเดี๋ยวเรากลับไปฟาร์มต่อนะเพื่อนแต่ว่า เราจะโดนเบส buff ฟ้าไปนะเพื่อน นาคอนแม่งไวเหลือเกินนะโอ้โหอาศัยช่วงแบบชุลมุนน่ะแย่ง buff ฟ้าผมไปเดี๋ยวเจอกันนาคอสน้องรัก ขยันเวทพี่ก็ชอบเหมือนกันเนี่ยอยู่ล่างซะด้วยแป๊บนึง รอพี่แป๊บ เดี๋ยวพี่มา มามาดีนาคอส ผมเล่นแบบไม่มี buff ฟ้าก็โอ้โห ยังไม่ทัน ulti เลย ซานต้าเรามาดิมาดิ ชาวนาคอส เฮ้ยมีมีการกระตุกมีการกระตุก มันรู้อ่ะ ไอ้เทลมาเทลมา
ความถูกต้องเท่านั้นจะนำมาซึ่งชัยชนะ
เทลก็แบบระยะวงถือว่ามันไกลอยู่นั้นเพื่อน ไปเฮ้ยอ้าวเฮ้ยผมเดินทะลุป่าผมเดินทะลุป่ามาแล้วครับผมเฮ้ยหน้าหน้าคอสอยู่นี่เหรอน้องมาดิเรียบร้อยฮะเวทผมหมอชัดดาวไปดีน้อง ปับปับเรียบร้อย เฮ้ยเพื่อนเราตายเราต้องถอยแหละ นับซึ่งการที่มีแพทใหม่นะผมตรงตรงกลางเนี่ยตรงกลางมันก็จะแบบว่า พุ่มมันอยู่ลึกขึ้นเออสำหรับแบบ สำหรับที่เราแอบอ่ะมันจะง่ายเว้ยสำหรับที่แบบเวลาเราจะเดินไปเช็คเนี่ยมันก็จะยากขึ้นนะเพื่อนๆ เออลืมพูดเลย <laughs> อยู่ก็พูดขึ้นมาขออภัยด้วย เพราะว่าแบบปกติอ่ะพุ่มมันจะ ติดอยู่กับไอ้ตรงขอบใช่ไหมอันนี้เหมือนแบบมันลึกลึกกว่าเดิมไง เวลาเราล้วงก็ยากนิดนึงนะผมมันต้องเดินไป มามาหลอดช่วยเพื่อนก่อนไปไหนน้องโอ้โหมาหลอดเอาฟิกมาปาติโท ปาติโทโทถังมาสิมาสิมาหลอดมาสิ มาสิรอ skill ulti อยู่รอ skill ulti อยู่ถ้ามีนี่หัวแบะไปนานแล้วน้อง ไปช่วยต่อไปช่วยต่อช่วยซาต้าต่อ สำหรับซานิสนี่แบบโคตรซิ่งครับตอนนี้ วิ่งไวจัดเฮ้ยโอ้โหเพื่อนเราตายเอ้าแรดหวัดดีน้องรักหวัดดีน้องรัก นายหิวอะไรขนาดนั้นน่ะ ไปผมฟาร์มต่อ ขอแวะไปเอาป้อมแป๊บหนึ่งนะผมซานิสมันตายนี่ เอ้ยไม่ไม่ใช่ซานิสอันนี้ผมแรดมันตาย เออขอตีหน่อยแล้วกันปั๊บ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 เอ้ยโอ้โหแล้วมาไวจัดนาคอสไปแล้วจ้า ไปตีมังกรดีกว่าเพื่อนดูดูครับดูครับโอ้โหโคตรเร็วโคตรเร็วปั๊บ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 แป๊บเดียวได้ครับผมมังกร โคตรไวครับผมมีซานิสที่แบบแต่มันเสียตรงที่ถ้าเราออก damage เยอะนะผมเราจะ ตัวแบบบางกระต้อยนึงนะผมเวลาเราบวกเราต้องแบบ วิ่งหนีจุกตูดอะครับผม เฮ้ยเพื่อนเขาบวกกันกลางแล้ววะ ไหวไหมนะ เฮ้ย ยัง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 ขอฟ้าแป๊บนึงเฮ้ยขอฟ้า ขอฟ้าแป๊บนึง เฮ้ยเพื่อนเขา เหมือนจะไม่มีใครช่วยผมล้วงเทลเลยนะ เฮ้ยอย่าตายหมดนะน้องน้องพี่กำลังล้วงพี่กำลังมาล้วงหลังดูว่าผมเทลกับแรด ไม่รู้ผมเอาหมดจังหวะนี้ผมเข้าแล้วโอ้โหแม่งเอ้ยปิ๊ก โอ้โห เสียหน้าเลย แม่ มาสิสักตัวหนึ่ง โอ้โหเพื่อนผม เสียหน้าเลยอะ วิ่งอ้อมซะสวยเลยเทลแม่งมีฟิกโถ่เอ้ยนึกว่าไม่มี
จะนำมาซึ่งชัยชนะ
นะครับข้อเสียของการที่เราเล่นคนเดียว <laughs> มันก็อย่างนี้แล้วผมไม่รู้ว่า ฝั่งตรงข้ามใช้อะไรไปยัง นะครับบางคนก็ไม่ได้กดให้นะผมว่าคนนี้ใช้อะไรไปเฮ้ยโอ้โห ถอยมาได้ปะนะเพื่อนกำลังมาช่วยอุ้ยควบสองจังหวะนี้เรียบเรียบร้อยครับผมโอ้โห โทษทีเพื่อน ให้รอนานหน่อยนาคอสเอาต่อเลยนาคอสมาดิมาดิปับปับปับเอ้ยโอ้โหนิดเดียวเอง เพื่อน นิดเดียวเองอ่ะ เฮ้ยมันห้าวมันห้าวมีตรงมีตอดไอ้หนู แป๊บหนึ่งพี่ขอไปดูดเลือดแป๊บหนึ่ง มาครับปับปับปับโอ้โห เลือดขึ้นเป็นหลอดบอกเลยมาครับตอนนี้เราได้บัฟฟ้าเป็นที่เรียบร้อยเดี๋ยวผมไปช่วยบนก่อนนะเพื่อนๆอุ้ยตอนนี้ซาต้าเรา ล้วงแครี่สวยจัด แครี่ตายแล้ว แลนมันเห็นผมวะ ไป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  เคลียร์เลนต่อครับผมเคลียร์เลนให้เพื่อนๆ ปับปับปับ มา เราจะไปหาดักกันดีกว่าเพื่อน เอ้ยมันไม่มีใครอยู่ เฮ้ยแรดแรดจะวิ่งมาทางนี้ไหม ไม่วิ่งครับผม มีใครอ่ะไม่มีใครแล้วเพื่อนเราตี dark ไปแล้วเฮ้ย ไปเรามาตี dark กันดีกว่า ปับปับปับ มาผมได้ dark ชัวร์ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับเพื่อนเรามากันขนาดนี้เราไม่ต้อง ulti ก็ได้ ครับผม แต่นาคอส ขยันดันเหลือเกินนะ เวทก็แอบมาเวท buff ผม เฮ้ยโอ้โหนึกว่ามีตัวเดียว แม่กำลังจะรีบใส่เลย ไม่ตายเถอะ ไปฮะ เราดักเหมือนเดิม เราไม่สามารถที่จะ เข้าไปกระโชกโฮงหากได้เอ้ย แล้วเพื่อนเรากดไอเทมลมทำไม ล้างอะไรเอ่ย ขอบัฟฟ้าแป๊บนึงนะเพื่อนอย่าเพิ่งบวกนะเพื่อน อย่าเพิ่งบวกนะโอ้โหแล้วบวกกันยับเลยตอนนี้ ไปแล้วผมมาแล้ว ได้อยู่สตาร์ได้อยู่เฮ้ยสองตัว เฮ้ย โอ้โหแต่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 ได้ตัวเดียวโอ้โห ลิ้นผมมีคนเอาอะไรมาขั้นวะแม่ง โอ้ติดขัดอีกแล้ว มาเราได้ป้อมบนนะผม นี่แหละผมจังหวะที่เพื่อนแบบบวกกันแล้วก็ใช้โอกาสนี้ในการลอยป้อมไปซะ นะครับ อืมสวัสดีแรด จะเอาไหมน้องน้องจะเอาหรือเปล่า ไปดีกว่า เพื่อนน่าจะเยอะ มา อุ้ยตอนนี้เหมือนตายไปสี่แล้ว ผมขอป้อมบนหน่อยได้ปะ ขอป้อมบนหน่อยแล้วกัน เฮ้ยหัวหัวใส่หัวใส่ เลือกไม่ถูกเลย ซานิเจ้าคลิปตัวไหน เฮ้ยได้อยู่มันตายกันเยอะอยู่มาผมตีป้อมไม่สนไม่สนเอาดิ เอาดิ ถ้าวิ่งมาสู้กับผมก็หัวขาดเหมือนกันนะ ถ้าเราไม่ตีคนป้อมก็จะไม่ล็อก อ่ะตอนนี้คือ เพื่อนเราตายไปสองแล้วนะเพื่อนอุ้ย ต้องเข้าแล้วต้องลงเทลแล้วต้องลงเทลปั๊บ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 ไม่ถึง โอ้แล้วเพื่อนเราเข้าไปตายกันแต่ละตัวโอ้โหเรียบร้อยเลย นะเดี๋ยวเราต้องรอเพื่อนเกิดนะผมมาแล้วฮะเหมือนตอนนี้เรากำลังจะโดนสวน โอ้เราไม่มีตัวอะไรให้ล้วงเลย มาแล้วผม โอ้โหไม่ถึงเทลเอาไอแรดก่อนแล้วกันเออโอ้โห มาครับตอนนี้เราเกิดมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะเดี๋ยวเรากำลังจะไปช่วยเพื่อนๆโหเข้าไปกี่คนนะสามต่อสี่เหรอ ถึงใครบ้างวะไอ้โหไฮยาเตะมาดิน้องมาดิไฮยาเตะเราไปสุดจัดเรียบร้อยฮะ ตอนนี้ก็แตกไปสี่เป็นเรียบร้อยเราได้จบเลยปะ เฮ้ยได้จบได้จบ เหลืออยู่ตัวเดียวเหลือเทล ไม่น่ารอดเทลไม่น่ารอดเอ้ยฝั่งตรงข้ามกดยอมแพ้นี่ว่ะ <laughs> ก็ว่ามันขึ้นอะไรวะ โอ้โหกดยอมแพ้เลย โอเคครับเพื่อนๆ ผม มันจะโฟกัสกับเกมไม่ได้ดูเลยนะผม นะส่วนเซตไอเทมของเรานะผมสำหรับซานิส นะเดี๋ยวดูก่อนได้ที่อะไรโอ้โหได้ที่สาม ได้อยู่ได้อยู่ มา เซตไอเทมของเราก็จะประมาณนี้เลยนะเพื่อนนี่ ดูจาก รูปรูปเซตไอเทมแหละเออ น่าจะแบบบางจัดนะผม โอเคครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะผมไว้พบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอลาไปก่อนไปแล้วบ๊ายบาย